ผมคนเรามีกี่เส้นกันนะ พันเส้น หมื่นเส้น แสนเส้น หรือว่าล้านเส้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองนับดู เริ่มจากหานางแบบก่อน และนี่ก็คือนางแบบของเราน้องชิน มาเริ่มนับกันเลย หนึ่งร้อยเส้น ห้าร้อยเส้น ผมยุ่งไปหมดเลยอะนับยากอะตัดทิ้งซะดีไหมเนี่ย
ไม่เอา
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเส้น หนึ่งหมื่นเส้น
Uh, summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll wound you and devastating more than.
ห้าหมื่นเส้น ห้าหมื่นเส้นแล้ว แต่ยังไม่ถึงครึ่งหัวของนางแบบคนนี้เลยอะ
Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เสร็จ นางแบบคนนี้มีเส้นผมทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เส้น อุ้ย เอ่อ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสาม เส้น
ชัวร์หรือเปล่าพี่
อืม น่าจะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เส้นแหละ